ตัวนี้ก็นอนตัวนี้ก็นอนประมาณ 1 2 3 4 5 5 6แม่ค่ะแล้วปีหนึ่งเขาก็คลอดทุกปีค่ะปีละตัว ได้ปีละค่ะ <laughs> เพื่อนๆตอนกลางวันอย่างนี้เขาก็นอนกันเนาะตะมุติมิ เขาเรียกว่าตุมุติมิน่ารักดูตัวเล็กเขาไปนอนคนเดียวเขา นู่น แยก <laughs> นอนแยกเขาเนาะเป็นอะไรลูก โอ้ชอบอิสระ <laughs> ตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง ตัวน้อยผู้น่ารัก นะจ๊ะ ป้าติ๋มก็จะอยู่กับธรรมชาติกับ วัวกับควายค่ะเพราะว่าป้าติ๋มก็เป็นคนชาวนาเนาะ ผู้น่ารักตุมุติมิ คลอดลูกให้ปีละตัวละตัว ป้าติ๋มก็ อากาศมันได้ค่ะ แดดมันร้อน ก็เอากินหญ้าลงน้ำอาบน้ำเสร็จก็พากันมานอนในร่มไม้ ตัวน้อยผู้น่ารัก ดูตัวเล็กเขาไปนอนคนเดียวเขา นู่น แยก <laughs> นอนแยกเขาเนาะเป็นอะไรลูก โอ้ชอบอิสระ อันนี้พันธุ์สายของ ควายไทยเรานะคะแต่ป้าติ๋มก็เลี้ยงไว้ อนุรักษ์แม่เขาไว้ค่ะพอใจแล้วค่ะ อยู่ตามธรรมชาติของบ้านเรา ตัวนี้ก็นอนตัวนี้ก็นอน สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักของป้าติ๋มค่ะ ตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง อากาศมันได้ค่ะ แดดมันร้อน ก็เอากินหญ้าลงน้ำอาบน้ำเสร็จก็พากันมานอนในร่มไม้ คุณน่ารัก อ่ะตื่นมาอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กตื่นมาหาแม่แล้ว สู้ๆนะคะป้าติ๋ม <laughs> เพื่อนๆทุกคนด้วย สู้ๆนะคะ อ๋อมันเย็นเนาะ มันนอนอยู่ตัวเดียวมันเย็นดีเนาะ <laughs> พอใจแล้วค่ะ อยู่ตามธรรมชาติของบ้านเรา พอใจแล้วค่ะ อยู่ตามธรรมชาติของบ้านเรา สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักของป้าติ๋มค่ะ ตามทุ่งตามท่าตามธรรมชาติ เพราะว่าเราชอบแบบนี้ค่ะ อันนี้พันธุ์สายของ ควายไทยเรานะคะแต่ป้าติ๋มก็เลี้ยงไว้ อนุรักษ์แม่เขาไว้ค่ะดูตัวเล็กเขาไปนอนคนเดียวเขา นู่น แยก <laughs> นอนแยกเขาเนาะเป็นอะไรลูก โอ้ชอบอิสระ เย็นดีเนาะ ป้าติ๋มก็จะได้พักผ่อนแล้ว เอาเขานอนเราก็จะได้นอนบ้าง คุณน่ารัก อ่ะตื่นมาอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กตื่นมาหาแม่แล้ว สู้ๆนะคะป้าติ๋ม <laughs> เพื่อนๆทุกคนด้วย สู้ๆนะคะพอใจแล้วค่ะ อยู่ตามธรรมชาติของบ้านเรา นะจ๊ะ ป้าติ๋มก็จะอยู่กับธรรมชาติกับ วัวกับควายค่ะเพราะว่าป้าติ๋มก็เป็นคนชาวนาเนาะ คุณน่ารัก อ่ะตื่นมาอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กตื่นมาหาแม่แล้ว ละชอบมานอนตัวเดียวอยู่ในพงหญ้า มันเย็นใช่ไหมลูกโอ้ เย็นดีเนาะ ป้าติ๋มก็จะได้พักผ่อนแล้ว เอาเขานอนเราก็จะได้นอนบ้าง อะ <laughs> โอ้ อ๋อ มันเย็นเนาะ มันนอนอยู่ตัวเดียวมันเย็นดีเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็น่ารัก นี่ค่ะ <laughs> ก็มีความสุขเนาะ <laughs> ป้าติ๋มก็จะอยู่กับสัตว์เลี้ยงนี้แหละค่ะ อยู่ตามทุ่งตามท่า อยู่กับสัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก <laughs> ป้าติ๋มก็มีความสุขค่ะตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง ตัวนี้ก็น่ารัก นี่ค่ะ เพื่อนๆ ตอนกลางวันอย่างนี้เขาก็นอนกันเนาะตะมุติมิ เขาเรียกว่าตะมุติมิน่ารัก ก็เย็นดีเนาะ ป้าติ๋มก็จะได้พักผ่อนแล้ว เอาเขานอนเราก็จะได้นอนบ้าง ตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง ตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง เห็นเรามาเขาก็ดีใจเนาะ เขาก็ตื่นมาหาเรา ชอบอิสระนะคะ ผู้น่ารักตุมุติมิ คลอดลูกให้ปีละตัวละตัว ป้าติ๋มก็พอใจแล้วค่ะ อยู่ตามธรรมชาติของบ้านเรา นะจ๊ะ ป้าติ๋มก็จะอยู่กับธรรมชาติกับวัวกับควายค่ะ เพราะว่าป้าติ๋มก็เป็นคนชาวนาเนาะ ตามทุ่งตามท่าตามธรรมชาติ เพราะว่าเราชอบแบบนี้ค่ะ อยู่ตามทุ่งตามท่า อยู่กับสัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก <laughs> ป้าติ๋มก็มีความสุขค่ะตัวเลยค่ะ อันนี้ป้าติ๋มก็ปล่อยเลี้ยงในนาตัวเอง ดูตัวเล็กเขาไปนอนคนเดียวเขา นู่น แยก <laughs> นอนแยกเขาเนาะเป็นอะไรลูก โอ้ชอบอิสระ อันนี้พันธุ์สายของ ควายไทยเรานะคะ แต่ป้าติ๋มก็เลี้ยงไว้ อนุรักษ์แม่เขาไว้ค่ะ เพื่อนๆ ตอนกลางวันอย่างนี้เขาก็นอนกันเนาะตะมุติมิ เขาเรียกว่าตุมุติมิน่ารักละชอบมานอนตัวเดียวอยู่ในพงหญ้า มันเย็นใช่ไหมลูก โอ้ประมาณ 1 2 3 4 5 5 6แม่ค่ะ แล้วปีหนึ่งเขาก็คลอดทุกปีค่ะ ปีละตัว ได้ปีละ เย็นดีเนาะ ป้าติ๋มก็จะได้พักผ่อนแล้ว เอาเขานอนเราก็จะได้นอนบ้าง เห็นเรามาเขาก็ดีใจเนาะ เขาก็ตื่นมาหาเรา ชอบอิสระนะคะ อากาศมันได้ค่ะ แดดมันร้อน ก็เอากินหญ้าลงน้ำอาบน้ำเสร็จก็พากันมานอนในร่มไม้ อยู่ตามทุ่งตามท่า อยู่กับ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก <laughs> ป้าติ๋มก็มีความสุขค่ะนะจ๊ะ